สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พบกันที่เก่าครับช่องพลาโกควายครับมื้อนี้ก็วันที่9สิงหาครับ2565นะครับเนาะเอาห้อยไปนี่ห้อย
ขอควายหยังก็บอกเพิ่นได้บ่ล่ะ
เอาค่อยๆอาดา โอ้ยข่อยก็ลืมหน้าลืมหลังอีกแล้วบ่ให้นอน บ่ให้นอนเว้น
เอาสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับห้อยครับ บ่ให้นอนเว้นข่อยก็ลงก็ลืม
โอ้ยบ่ได้นอนคือกัน
ติโอ้ยเฮ็ดหยังมาละห้อย
จะคิดหยัง เคลียร์แต่โทรศัพท์
ติ
เบิดคืนบ่เคลียร์ไปเคลียร์มาฮอด ตีหนึ่งหรือว่า
นอนบ่หลับ
โอ้ยคือไวแท้วะ
นอนบ่หลับติ
เพิ่งมาล้ำ
โอ้หมอลำออนไลน์อีหยังกันติ
เพิ่งมาล้ำ
FC ตัวยงกันที่เขาเจ้าก็ได้ เอาตัวแรกก็น้อยเนาะ
เอา ตัวแรก
นี่จากตัวมื้อนี่
มันมีสอง
ข่อยเคยมาถามเจ้าดอกว่ามีหยังเจ้าว่ามีควายว่าติ
ก็สิว่ามีควายก็ว่าจังซี่แหละ
เอาตัวแรกก็น้อยเนาะ สูงเลยครับน้อย
135
135นี่ลูกมายังน้อยนี่
ยัง
ควายสาวติ
ควายสาวดิ
ควายสาว ผสมไปครับนี่ผสมแล้วติ
ผสมแล้ว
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 ใส่หยังไว้ละห้อย
ปังแปดริ้วโอ้โมแมน
นี่
เจ้าสัน
โอ้ยเจ้าสันติ
ปังเป็นพ่อเจ้าสันอะไร
โอ้
ลืม
ลงพ่อลงแม่ลงก็เลยเอาตัวมาให้ไหม
ลง
ใส่เจ้าสันไว้นะห้อยเนาะ
ใส่เจ้าสัน
ผสมเจ้าสันไว้เนาะครับ
ผสม มือเล็บมือก้อนนี่
มือก้อนเนาะ
มือก้อนนี่มือก้อนนี่
เอาคอยว่าเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนกันเนาะห้อย
มือก้อนหรือมือวานโอ้ยมันก็หลายตัว
ผสมมือสองมือแล้วเนาะประมาณนี้เนาะประมาณนี้สองมือเนาะ
แม่นครับ เอามือสองมือซะ
บ่ได้ ลืม
มันลืมมันหลายตัวครับ
มือ นะครับ เบื้องหน้าเบื้องตาก่อนเนาะ
เบื้องหน้าเบื้องตา
เอาไล่นี่เอาแจ้งๆเอา
เนี่ย
เบื้องหน้าเบื้องตาตาแต้ม
เบื้องผีเสื้อ
ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะห้อยเนาะ
ผีเสื้อโอ้ยแต้มคักอยู่เด้คุณ
นี่ตาแต้มแก้มจ้ำเขาเปิด
แอน เขาเปิดสวยหูฟ้อน
หูฟอนล้ำ
อุดรธานี
อุดรธานีตินี่
เพิ่นว่า
ติมาทางอุดรเนาะห้อยเนาะซื้อมาทางอุดรบ่ตัวนี้
หูฟ้อนบ่ดีกะ
ติ
มันก็สิมีสาย
โอ้สายทางอุดรเนาะห้อยเนาะสายพี่อุดรนะครับ
มาล่ะครับเอา เบิ่งองค์เผา ยานเต็งเด้ง
องคอเพิ่น
องคอเพิ่น
โอ้เผา
เพิ่นว่าอีหยังก็
แข้งขา
ขวัญอีหยังก็เพิ่นว่าไหมอยู่ใต้เผาไหม
อยู่ไสล่ะ โอ้ยก็จำบ่ได้แล้ว
เอา
ข่อยก็บ่ได้เบิ่งคือกัน
ครับหมุนคอไง
องคอเพิ่นนะครับผูกโบนะครับผูกโบเรียบร้อยนะครับ
เอาเล็บ นั่น
เล็บสวย
ครับ
ครับเล็บสวยนะครับ
เล็บสวย
อันนี้ฉี่อย่าไปบอกเขาไปเด้อนี่
<laughs> มันล่างบ่เกี้ยงครับ
ย้ายเราหลังบ่เกียงปานใดนะครับสิได้ให้อยู่
<laughs> นี่ละรายละเอียด
สิบ่ได้หักค่าตัวบ่ให้
เบิ่งข่อยสิเว้าสู่ฟัง
ว่า
นี่ละรายละเอียด
นี่มองนี่
นี่ละตาแต้ม แก้มจ้ำ
ครับ
ครับ เล็บ
เล็บ
กล้องกระสาดไปน้ำ
เล็บ
นี่แหละรายละเอียด
ฉี่ต้มฉี่นี่บ่
บ่พูดถึงว่ารายละเอียดของควายนั่นน่ะ
รายละเอียดของมัน ครับ เล็บสวย
เล็บ
เล็บสวยตาแต้มแก้มจ้ำเล็บสวย
มันมีตาแต้มมีแก้มจ้ำอันนี้ก็หู
หูฟ้อนล้ำ
กล้องศาสตร์ไป
เขาเปิด
อันนี้คือรายละเอียด
ตี
นี่คือสาระ
นี่อันนี้สาระสาระสาระ
นี่สาระนี่คือรายละเอียดของควาย
นี่สาระเอาความนี่คือสาระไปก่อนเนาะ
แม่น
เอาสาระก่อน
บ่
ตี
รายละเอียดเฮากับกล้องเจ้าก็สาดไปอยู่แล้วนะ
เออเอา
ขอข่อยเปรียบเทียบให้ฟัง
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เข้าใจว่าบ่เว้านะ
ว่าควายเป็นจังได๋บ่ ยันบ่เว้าติ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เอาหันหน้ามาได้ลูกเอาหันหน้านี่นี่เนาะเนี่ยนี่เนาะครับ
นั่น นี่นะเพิ่นนี่นะเขาเพิ่นก็เป็นจังซี่
หน้าเขาเพิ่นเป็นซี่ <laughs> นี่ก็ควายติ
ครับ
เอาเบิ่งนี่
เบิ่งขวัญเพิ่น
ขวัญนะครับเนาะ
นี่ขวัญเพิ่น
เอาให้เบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อขวัญเพิ่นเกี่ยวมาพี่นี่
ครับนั่น
อันนี้เกี่ยวตกนี้เนาะครับ เกี่ยวตรงนี้นี่เล็บเท้าเล็บหลังนะครับ นี่เล็บหลังโอ้ยเบิ่งก็สิบ่ฮู้กันโอ้ยกูก็ฮู้อยู่ดอกสิบ่ว่า <laughs> เล็บหลังติ
เอ้ยผู้เพิ่นบ่ฮู้ก็มีเนาะสิว่างได้ซั่น
<laughs> โอ้ยเนาะเอา
เอาเบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่น
ถ่ายเบิ่งหางนี่ครับหางเพิ่นพัวนะครับ
ครับ
เอาพัวประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับห่วงหางเพิ่นนะครับเนาะ
ครับนี่ เนี่ย สูง135บวกลบ
135บวกลบ
ครับเนี่ย
นะครับ ราคา
เป็นควายสาวเด้
ควายสาวผสมแล้วควายสาวถือว่าผสม
มาเบิ่งอันนี้อีกอันนึงหัวแต่เห็น
ครับเอากันได้ ยังไงอีก
ถัดมาละ
ถัดมาละ
ถัดมาละอยู่หูเด้อนี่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  นี่ครับนั่นให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
นี่
ครับนั่นชัดเจน
ชัดเนาะครับเนาะ โอ้แต่ว่าขอเห็นตัวนี้ไม่ห้อยนี่มองกล้องอันนั้นตรง นี่ไหม
นี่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 
พันร้อนนี่ไหมพันไปสิเนาะ
เพิ่นเอิ้นขวัญอีหยังเกาะอยู่ใต้ตานี่ไหม
นี่ไหมควันเพิ่นนี่
มีสองตาดิ
มีสองตาเกี่ยวกับหากัน
นี่ แม่น
เพิ่นเกี่ยวกับหากันนะครับนี่เกี่ยวมังสินี่เกี่ยวมังสิ
เกี่ยวเข้ามานี่ นี่เกี่ยวมานี่
เอานี่แหละรายละเอียดให้เพิ่น
ครับ
เนาะให้เพิ่นตัดสินใจเนาะครับให้น้องตัดสินใจ
ครับ ที่สำคัญตาแต้มบักแง่แล้วนี่
ครับ
หน้าเขานี่
จะบุยบุยจะมุยมุยเลย
แม่น <laughs> ผิวหลอกเรา
สีดอกเหลาเนาะผิวเพิ่นนะครับ
ครับ
เอาไรได้ห้อยย่างได้ไปยังห้อยวิ่งเลย
ย่างดิเอา
ย่างนี่
สิว่าบ่จุงสิว่าอีกแล้ว <laughs> มาอีหล่ามา
ย่างเขาเป็นบ่ควายอยู่ไว้แหละ
นี่อ่ะ
ควายสาว
รับประกัน ขาทุกขาถอน
ครับควายสาวเนาะครับผสมนะครับควายสาวเพิ่งผสมเนาะครับ
หางดอก ครับ ควายสาวพึ่งผสม
ควายสาวเพิ่งผสม
ครับ เพราะว่าคือว่ามันสิใหญ่อีก
ฟันเพิ่นจะได้ห้อยฟันมึงได้เบิ่งบ่
ฟันติ
ครับได้เบิ่งบ่บ่ได้เบิ่งนี่
บ่ทันได้เบิ่งปานใดเดี๋ยว
เป็นยิงก่อนเมียงห้อยนี่
ฟันแท้
ฟันแท้ขึ้นแล้ว
สองคู่
สองคู่นะครับฟันแท้ขึ้นแล้วนะครับประมาณจากปีละห้อยประมาณ 3-4 ปี ถึงบ่2 ปีกว่าติ
ก็อยู่ประมาณ3 ปี3 ปีกว่ามั้ง
ไว้เนาะ ครับ
ครับ เพราะว่าเขาเก่งเรื่องอายุ
ก็บ่ค่อยเก่งปานใดก็
ครับเขาก็บ่บอกสินะ
พอสิ ประมาณได้เนาะ
ครับ ก็ให้เบื้องต้นเบื้องตัว
ประมาณได้
เอา
ครับเอาให้เพิ่น
ครับ ว่ามักบ่มักสินะ
เอาให้เพิ่นยืนสวยๆพี่น้องเบิ่งแหน่นะครับครับเนาะ ยืนสวยๆเพิ่นพี่น้องเบิ่งแหน่ ให้พี่น้องเพิ่นตัดสินใจนะครับ เอาข่อยหาเหลี่ยมให้เพิ่นให้ เพิ่นพี่น้องเบิ่งงามๆให้เบิ่งละเอียดละเอียดเนาะครับ
เพิ่นก็สิว่าเด้แม่นแล้วเจ้าของหาแต่มุมแต่ลายทางงามๆใหญ่ๆงามๆปานนี้วะ
โอ้ก็หาเรื่องหางามตัวเนาะยังค่อยสิได้ตัดสินใจถึงเนาะ
นี่เจ้ามาถ่ายเดียมนี่
ฮะ
เจ้าอยากได้งาม
ทุนสิ
พูด
นี่ข่อยอยู่พี่ติ
<laughs>
นี่ แม่นี่เนาะครับ เอา แม่นี่ เอา ข่อยสิบ่ลงกันเทน้ำสิห้อยนี่
เออ ก็หยุดตัวเนาะ ก็ฮู้จักความอยู่ไหม
จักแล้วข่อยยังซื่อ
วิ คันบ่ฮู้จักความก็ลงไปแม่ ป่าเขาเลย
ข่อยยังซื่อคือต่อนี่เขาจะว่านี่ เอา เพิ่นบอกให้ใส่ขันขวา ขันข่อยก็หันตามเพิ่นแหละ
ค่อนข้างที่นิ่งอยู่ครับ ค่อนข้างที่นิ่งอยู่
รอบๆ เพิ่นโตนะครับ
ครับ
เบิ่งต้นเบิ่งโตรอบๆ นะครับ เพิ่นนิ่งให้อยู่ เพิ่นนิ่ง
อันนี้เห็นเพิ่น สวงเพิ่นบ่ทันเป็นคนโกนสิ เพิ่นบ่ทันได้กินหญ้าปานใด ว่าเพิ่นขึ้นอยู่
เพิ่นขึ้นอยู่
เพิ่นขึ้นบ่ทันได้ลงปานใด
ก็เพิ่งขึ้นหัวแต่นั้นเนาะ
แม่นครับ วันนี้เพิ่นก็สิค่อยเซา เซา ค่อยมันค่อยกินไป
ครับ
นี่เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นโลด คือเพิ่นเป็นควายกินหญ้าอยู่ กินหญ้าดีอยู่
ให้เบิ่งเนื้อหนัง ครับ เบิ่งขวัญเบิ่งหยังเพิ่น
แม่น
นี่ครับเนาะ ครับ เพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นไปเนาะครับ ก็เพิ่งผสม
ขึ้นว่าในลงปานใด ครับ เพิ่นก็เริ่มกินแล้วละ
ครับ
ครับ อันนี้นี่ล่ะคือลักษณะของควายขึ้น มันสิบ่ค่อยกินหญ้า
ครับ
บ่ค่อยกินหญ้า บ่ค่อยกินน้ำ
ครับ
บางตัวที่สูบ
เพราะว่า
สูบลงเลย
เขาสินั่นเนาะ ครับ เขาขึ้นอยู่นะครับ
แต่ถ้าเขาอยู่ในเบิดช่วงระยะเวลาของเพิ่นเป็นสัดแล้ว
ครับ
เพิ่นสิกลับมากินใหม่
ก็มากินใหม่เทื่อนึงเนาะ
แต่บางตัวก็กินคือเก่าเด้
บางตัวก็กินคือเก่า
แม่นๆ เพิ่นสิขึ้นหรือเพิ่นเป็นสัดก็ซ่าง กินคือเก่า
นำคือเก่า
นำคือเก่า นั่นคือตัวนั้น
คือแม่อ้วนๆ นี่บ่
กินจนว่าได้ดึงออก <laughs> ขึ้นได้นั่นก็ได้
จนได้ดึงหูออก โอ้ย บัดมันปลาเสียไปนั่งกันนี่
เอาบอกคะแนนไปก่อน
ราคาได้ไหม
สูง 135
สูง 135
บวกลบ
บวกลบ
65 คะแนน
ผสมเจ้าซันพอได้ไหมล่ะ
ผสมเจ้าซัน
ผสมเจ้าซันนะครับ หกเนี่ยก็
65 คะแนน
65,000
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่า
ต่อบ่ได้กะ
เอาว่าจะบ่ เอาอยู่บ่
ต่อบ่ได้กะต่อแล้วต่ออีก
เออ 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 เอา
ต่อแล้วต่ออีกบ่ได้กะบ่ซื้อ
เออ <laughs> ที่ละว่านั่นติ เอฟซีเจ้าว่าเนี่ยบ่
อีพ่อละวางสิเด้
ต่อไปจะซื้อ ว่า บอกเจ้าว่านั่นที่ละว่าอยู่ ละว่าอยู่มื้อนี้ เอา นี่นะครับเด้อ มัก
ต่อบ่ได้ก็ต่อแล้วต่ออีก
ต่อบ่ได้ก็ต่ออีก ต่ออีก
เออ ต่อแล้วต่ออีก คันต่อบ่ได้ก็บ่ต้องซื้อ
เออ คันต่อบ่ได้อีหลีก็จะซื้อ
เอ้า มันบ่ได้มักเขานี่ เฮา
ครับ
จังไดเนาะ มันว่าซั่น
ครับ
เงินเฮาบ่พอเนาะ
ต้องค่อยว่า
เพิ่นบ่ขายแม่สิได้ซื้อติ
ต่อใส่เงิน แม่น ต่อใส่เงินเด้อน้อง ต่อใส่เงินเอานะครับ เออ
ต่อได้คือเก่า
พอละมั้งห้อยตัวนี้
ฮะ
พอละมั้ง
เอา
ตัวต่อไปซะ
เดี๋ยวข่อยหาของผูกก่อน ไปเบิ่งตัวนั้นถ่าข่อยเจ้า
เพิ่นพักซะ เพิ่นพักซะเป็นหยังตัวนั้นติ เอามา ตัวต่อไปนะครับพี่น้องนี่ แม่ต่อไป นี่ล่ะ แม่นี่ต้องขึ้น ขึ้นก็กินคือเก่าแม่นี่
แม่นี่ขึ้น
ผสมมาที่ห้อยแม่นี่ห้อย
บ่เด้ นัดหมอจักหน่อยนี่
ติ
นัดหมอจักหน่อยนี่ล่ะ
นัดหมอจักหน่อยแล้ว
แม่น เนี่ย
นะครับ หาเหลี่ยมหา
สูง 134 บวกลบตัวนี้
นะครับ 134 เดี๋ยวห้อยแม่
แม่น
นะครับ 134 บวกลบนะครับ
นี่
เอ้า ไปเบิ่งหน้าเบิ่งตาพี่น้องครับ
หน้าเบิ่งตา
ครับ
ตางามดิ
หน้าเบิ่งตา
ตาเพิ่นงามดิครับ
ตาเพิ่นสวย
แม่น นะครับ ตาสวย หน้าผากเปิด
หน้าผากเปิด
เขาที่ลักษณะคล้ายๆ กัน มันควายมาแต่ทางเดียวกันซะไดบุ
เนาะ คล้ายๆ กัน
ผิวก็คือกันเด้ นะครับ คล้ายๆ กัน หน้าตาก็คล้ายๆ กัน แต่ว่าตัวนี้ตาแต้ม ตัวนั้นสิแต้มหลายกว่า ตัวนี้ก็มีอยู่แต้มมันติดหน่อยๆ นี่ แก้มจ้ำอยู่ จ้ำน้อยๆ
โอ้ย มันหิวหญ้าเดี๋ยวนี้ มัน
หิว เพิ่นฮ้อนพร้อมเด้ ฮ้อน อากาศมันฮ้อน
ครับ
เพิ่นโอบข้าวเพิ่น
ตัวแม่นี่กินหญ้าสุดยอดแม่นี่ กินหญ้าคักเด้อแม่นี่เด้อ
เล็บก็งาม
เอาเล็บ เอาผมลองมาไล่นี่เบิ่งก่อน มันสะท้อน มันซ้อนแสงเด้ ให้ผมมัน
นี่ เอาเบิ่งความอ่างเพิ่น
เอา
นี่เพิ่งได้ลูกตัวเดียวเด้
ลูกมาแล้วตัวนึงน้อยเนาะ
แม่น เบิ่งความอ่างเพิ่น
ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นแล้ว
ขึ้นครับ ขึ้นตอนนี้
มักตัวใดกะ
เอาเบิ่งช่วงใกล้ๆ เห็นบ่ กินหญ้านี่ โอ้ย หม่องบุ้ม
เตรียมเอียด
คือเพิ่นกินเก่ง ธรรมชาติเพิ่น แม่น นะครับ นี่ แน่นอิงติ้ง
ฮู้ อิงติ้ง
ฮู้ ฮู้ ตัวนี้
กินดี กินง่ายแม่นี่
เป็นตาเอาไปเลี้ยงครับ
จนได้ดึงหูออก
โอ้ จนได้หอบหญ้าหนีบ่ได้ บางเทื่อมันอิ่มหลาย
นี่เล็บเพิ่นนะครับ
ย่านนอน มันนอนยาก
ฝนตกก็เลยจังน้อยล้าง ครับ บ่ค่อยละเอียดปานใดนะครับ แต่ว่าก็เล็บสวยอยู่นะครับแม่นี่
เพิ่นเบิ่งไทยเด้
เวอร์ตัดเจ้าว่านบ่
เวอร์ตัด
แม่นี่นะครับ เอาเบิ่งได้อพี่น้อง
กำลังสิผสมจักหน่อยนี่ละ
จักหน่อยก็สิผสม
จักหน่อยหมอก็มาแล้ว
ครับ สิใส่หยังไว้เจ้าว่า หรือจังใด สิใส่แม่ใดพ่อใดไว้
คิดว่าทันได้ออกอยู่
หรือว่าจังใด หรือว่าให้พี่น้องโทรมาก่อนติ หรือจังใด หรือใส่เลย
ว่าสิใส่
สูงๆ บ่
เพิ่นต้องสูงเด้
ใส่เจ้าช้างบ่
ว่าสิใส่ช้าง
ใส่พ่อช้างบ่
ครับ
นะครับ แม่นี่เด้อครับเด้อ แม่นี่สูง 134 บวกลบ ที่ห้อย
ว่าสิใส่ช้างอุดร จักหน่อยนี่ล่ะ
ครับ จักหน่อยหมอก็มานะครับ สิผสมแล้วนะครับ แม่นี่นะครับ เบิ่งตรงเบิ่งตัวหม่องใดบ่ละเอียดนะครับ เบิ่งหม่องละเอียดเด้อพี่น้อง เอา
เอา นี่เห็นบ่ เพิ่นฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เพิ่นฮ้อน เพิ่นฮ้อน
นะครับ แต่ว่ากินหญ้าดี โอ้ย เว้า
หญ้าดี
บ่ต้องเว้าหาเลย กินหญ้าดีครับ
จุง จุง
เอา
ย่างเพิ่นเบิ่งก่อน
ย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
นี่ รับประกัน
สายอ่างเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่สายอ่างนะครับ
สายอ่าง ขาถกขาถอนคือเก่า
บางก็ว่ารับประกันคือเก่า
<laughs> รับประกันคือเก่า เนี่ย นี่ นั่น บ่ เพิ่นใหญ่อยู่เด้ ครับ อันนี้คือขนาดลูกตัวเดียว มันก็ค่อนข้างที่สิอ่างหลายอยู่
ลูกตัวแรก
แม่น นะครับ โคนเพิ่นใหญ่เด้
ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับ นะครับ นี่ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ควายถ้ามันสิส่งลูกนี่ มันสิอ่าง อ่างมันสิใหญ่นี่
อ่างใหญ่
แม่นแม่น
นะครับ
ท้องมันใหญ่ ลูกมันสิใหญ่
เลยอ่างได้สายอ่างเด้อ แม่น แม่นี่เนาะครับเนาะ
อันนี้
สายอ่าง
นี่ผู้เฒ่าพาว่า
ได้เนื้อได้หนัง
แม่น นะครับ แม่นแม่นครับ คือท้องเพิ่นใหญ่เด้ ลูกเพิ่นอยู่ในหั่นมันต้องตัวใหญ่เพิ่นว่า
ก็สิใส่พ่อสูงๆ ต่อไปต่อไป
พ่อสูง
เพราะว่าเขาได้เนื้อหนังแล้วเนาะ
แม่น
ได้เนื้อหนังแล้วนะครับ
บ่แน่อาจสิใส่ เจ้าสันก็ได้คือกัน ว่าเจ้าสันก็ใหญ่
ใส่ก็ยังแม่นอันติ
ครับ
แต่เจ้าสันเนาะ
แม่นๆ อันนี้บ่ได้โฆษณาเพิ่นดอก เพราะว่ามัน
ความใหญ่คือกัน
แม่นๆ เฮาต้องพัฒนาที่อันนั้นเพิ่นว่าใหญ่คือกัน
ได้
ช้างก็สูงจังซี่นะ
ครับ ได้ช้างก็ได้ เจ้าสันก็ได้เนาะ
ครับ
น้องห้อย เอ้า
เนี่ย
ผมอยากหาเห็นเจ้าแจ้งๆ กันนะ หน้าเจ้าแจ้งๆ ไหม
โอ้ย บ่แจ้งก็ได้ดอก
จักแล้ว
อีถ่ายควายพี่
ติ อยากให้เจ้าแจ้งๆ กันเนาะ
โอ้ย เพิ่นบ่ได้ซื้อข่อยเด้ มันซื้อควาย
ลงไปเจ้าก็ว่าเจ้าบ่หล่ออีก ข่อยก็สิโทรมาว่าข่อยอีก คือว่า
เวลาเจ้าเอา
เจ้าถ่ายขี้ร้ายแท้ก็ว่าอีกแหละ
เวลาเจ้าเอารูปข่อยขึ้นปกก็แม่ หน้าปกก็แม่ เจ้าก็คือบ่เอารูปยิ้มๆ ท่าดีๆ เนี่ย เอาแต่รูปหน้าโหดๆ ข่อยใส่เว้ย
จังซั่นล่ะ มันจังคูเว้ย
นี่เพิ่นสิตื่นเนาะ เพิ่นเปิดนะพ่อมันตื่นเว้ย เพิ่นก็บ่อยากเบิ่งแล้วเนาะ
พี่น้องเพิ่นยังบ่กล้าต่อเจ้าตัว
บัดนั้นมาบ่มีผู้เบิ่งเจ้าของ เจ้าของเอาเรียกแต่รูปโหดๆ ใส่เว้ย
นั่นล่ะสายโหดสาย เอ้ยเนาะ ซั่นล่ะมันจังสายโหดสายดาร์กเนาะ
สายดาร์กติ เอิ้นสายดาร์ก เอ้า
เอ้า แม่นี่เนาะครับ
เนี่ย
ผมสิหาเหลี่ยมก่อนพี่น้อง หาพี่น้องงามๆ ให้เบิ่งนะครับ แม่นี่เนาะครับพี่น้องครับ เอา สั่น มือก็สั่นแล้วล่ะห้อย
เบิ่งพวกอ่างเพิ่น
ความอ่าง
ครับ เบิ่งความอ่างเพิ่น
ความใหญ่เพิ่นเนาะครับพี่น้องครับ โอ้ มันเกือบท่วมหัวเจ้าไปแล้วห้อยนี่
ท่วมมาแล้ว มันค่อยย่อก็ท่วมแล้ว
เจ้าบ่ย่อลงอีกจักหน่อยนี่ ก็สิเอาหาเพิ่นมักตัวเนาะ
อ่างอยู่เด้ เอา เนี่ย
เอาเบิ่งพี่หางเพิ่นนะครับ หางท้ายเนาะครับ ความท้ายหางท้ายอีหยังเพิ่นนะครับ น้ำมันออกแล้วเนาะ นี่น้ำเพมันออกแล้ว น้ำเพิ่นออกแล้ว มันซึมๆ แล้วน้ำเพิ่น
หูงอนฟ้อนรำเหมือนนี่
เอาติห้อย
ผู้นี้ก็ได้
เดี๋ยว
ครับ นี่เป็น น่าจะเป็นสายเพชรอุดร
น่าจะมานำกันเนาะ
สายเพชรอุดรทั้งสองนั่นล่ะ นี่ นี่
สายเพิ่นก็
หูเพิ่นงอนครับ เห็นมาเบิ่งทางพี่ตัวเนาะ เบิ่งทางพุ่นมันสิเห็นติเนาะ
เดี๋ยวข่อยก็เหลียวหาอยู่ มันต้องระมัดระวังเด้ นั่น จันว่าแจ้ง
นั่น หูเพิ่นงอนเด้ นั่น
นี่จังซี่เนาะ ฟังนี่เบิ่งรถพี่น้องครับ งอนนี่ อันนั้นมือเราเด้อครับนั่น
อันนี้มือเด้
นะครับ อันนั้นมือเราครับ
บ่ได้จับ มันว่าแม่น มันก็งอนแล้ว เจ้ามือหักลงเพิ่นอยู่ว่า นั่นเด้ คือบ่ได้หัก
เออ เจ้าจับไว้ติ โอ้ หูฟ้อนรำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หูฟ้อนรำอยู่นะครับ ก็ถือว่ามาน่าจะเป็นสายเดียวกัน
ผิวพรรณนี่ออกสีหลอกเรา
สีดอกเรา ครับ เนาะ แม่นี่เนาะ
สายอ่างครับ
ครับ
ได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัว
ครับ สูง
134
สูง 134
บวกลบ
บวกลบไว้เนาะครับ
ครับ ราคา
ครับ
69 คะแนน
เปิดที่สงวนราคาไว้ที่ 69 คะแนน
ครับ
69,000 เนาะครับเนาะ
69,000 คะแนน
อีหยังบุเขาได้มาใหม่แล้ว ส่วนราคาเพิ่นว่าดอก มันตลาดหุ้นแต่ว่าตัวนี้
เด้อ
อู้ ลายนี่แม่ห้อย ใหญ่จะลือว่าคอแม่ อู้ ใหญ่คัก อ่างใหญ่
นี่ก็ใหญ่เนาะครับ อยู่เด้ ข่อยก็มักอยู่เด้ โอ้ย
ข่อยหลายหนีเพิ่นนะครับ
ข่อยก็มักอยู่เด้ บางเทื่อก็ได้
เอ้า ไปเลยฮ้อย เอฟซีซะเป็นหยัง ขอบคุณเอฟซีซะเป็นหยังฮ้อย
เออ ก็ขอบคุณ
มันโดนแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเว้าไปอิหยังละ
เพิ่นก็ส่งคอมเมนต์มาให้กำลังใจหลายอยู่
ครับ
ครับ อันที่ว่าเฮาเป็นประเด็นมื้อนั้นละ ก็บ่ได้นั่นผู้ใดดอกครับ บาง
ก็บ่ได้ว่าดอก
มันก็คือว่าน่ะเนาะ
บางมื้อมันเมื่อยเนาะฮ้อยเนาะ ก็สิ
มันก็เมื่อยซุมื้อนะ แต่ว่าบางเทื่อมันก็ให้กำลังใจกันซะ
ครับ
ครับ
อย่าตีกันเถาะ
ครับ ก็ขอบคุณ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่
ดีๆ
ให้กำลังใจ
ครับ
บางผู้คนเพิ่นก็โทรมาหาเลยเด้
ครับ
ว่าฮ้อย เจ้าก็เฮ็ดคือเก่าหั่นละ อย่าไปเฮ็ดตามคนว่าเถาะ
เป็นตัวของตัวเองที่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ ก็เป็นตัวของเฮาหั่นล่ะ เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ เฮาสร้างความบันเทิง
ครับ
ครับ
สร้างความบันเทิงเด้อ สาระนิดเดียว
เฮาก็สร้างความบันเทิงให้เพิ่น
ก็สิ
บางเทื่อเบิ่งเจ้ามันก็ได้หัวย้อนอยู่
พอได้หัวอยู่
แม่นครับ
เออ กินข้าวอิ่มแล้วพอได้นั่งเบิ่งเจ้าบ่
แม่น มันก็บ่ได้ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดช่องสาระเนาะ เฮาก็เฮ็ดช่องบ่คือว่าหั่นล่ะ
ยามข้าวบ่ย่อยก็พอได้นั่งเบิ่งเจ้าบ่
เออ
พี่น้องว่า
ครับ
ก็ว่าไปเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีความสุขก็ดีใจ
ครับ
นะครับเนาะ ดีใจ
อีพ่อเพิ่นก็เป็นห่วง ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ ดีแล้วลูก
ครับ ครับ
เพราะว่าทางยโสก็โทรมาหาอยู่
โทรมาหาแล้ว
ครับ โทรมาหลายอยู่กับคอมเมนต์หลายๆก็ให้กำลังใจ
แต่ว่า อย่าให้อีพ่อลืมเด้อ ผ้าพันแอวก็ฮ้อย ผ้ามัดแอวติ ผมให้ได้เด้ ผมต้องได้ก่อนดิ
เพิ่นสิมายามอีกอยู่ เพิ่นว่าสิมายามอยู่
ผมต้องได้ก่อนเลย ผมจะถ่ายคลิปแล้ว
เดี๋ยวผ่านไปก็สิไปยามคือกัน
ครับ
ครับ
มีเวลาก็สิไปเยี่ยมไปเยียน ไปเยี่ยมเนาะ ไปเยี่ยมเยียนนะครับ
ก็มื้อเช้าก็ไปส่งตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ แม่ใหญ่ละ
ครับ
ส่งให้คุณพี่เพิ่น คุณพี่เพิ่นเป็นตำรวจเนาะ
ส่งเรียบร้อยแล้ว
ส่งเรียบร้อย
ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก็จังขอบคุณ ขอบคุณ อิหยังก็ฝากเสียไปให้เนาะ
ก็ขอบคุณเพิ่น
ครับ ฝากเสียไปให้เพิ่นอยู่
ฝากเสียไปเพิ่นอยู่
แต่ว่าเสียเบิดแล้วติฮ้อยบัดนี้
เบิดแล้วครับ เบิดแล้ว
เดี๋ยวสิเฮ็ดมาแจกใหม่ดอกครับพี่น้องครับ
เสียขายดีกว่าควาย
เออ มีแต่คนขอติฮ้อย
<laughs> แต่คนขอ เอาผู้คนเพิ่นก็ซื้ออยู่เด้
สิเฮ็ดให้อยู่ดอก สิเฮ็ดให้ใหม่อยู่
สิเฮ็ดใหม่อยู่
สิเฮ็ดตัวละ 40 บาทติฮ้อยบัดนี้ ไล่แจกติบัดนี้
เว้ย มันก็ต้องโก้คือเก่าแล้วเนาะ
บ่เอาก็ต้องเอาแม่นบ่บัดนี้ บังคับเอา
บ่ละ
ติบังคับเอา
เฮ็ด แต่เฮ็ดเราก็เฮ็ดให้มันดี
จักแล้ว
ครับ
เมียข่อยว่า โอ้ มันแพงอยู่เด้ เมียข่อยว่าจังซี่แหม เมียข่อยว่า คือบ่เฮ็ดตัวละ 40 50 เพิ่นว่า
มันคอปกเด้
ข่อยจะใส่เกี่ยวหญ้า ลาวว่าจังซี่แหม เมียแหม
นี่แม่นเนาะ
เฮ็ดความเมียข่อยแล้ว
ระดับเสี่ยสิทธิ์เนาะ สิว่าเฮ็ดตัวละ 40 50 เด้
ก็พอละ พอได้เกี่ยวหญ้า
ใส่เสี่ยใส่เอาบุญเนาะ บ่แม่นเสี่ยใส่เฮ็ดเวียกเนาะ
พอได้หว่านปุ๋ย พอได้หว่านปุ๋ย ใส่เกี่ยวหญ้าหว่านปุ๋ย เอาส่ำนี้เนาะฮ้อยเนาะ เว้าหลายยายห่าง
มันฮ้อน มันฮ้อน
เออ ว่าผมข่อยฮ้อน ของข่อยก็ฮ้อนแล้ว เอ้า เหงื่อแตกไปแล้วนี่ เอาส่ำนี้ฮ้อยเนาะ
เอาส่ำนี้
เอาส่ำนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ